สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งทักทายกันกับคลิป บรรยากาศการหาปลานะครับ ของแม่กบ พร้อมกับทีมงานนะครับน้องๆสุขุสุคน ทักทายหวัดดีกันครับผม
ผมว่าเอาทางมาอีกมีสองอันเป็นบอก
ปลาขาวอยู่กบ
ไม่หล่อลบทีมไหมพี่ตั้น
ฮะ
มารอลบทีมเลย
ใช่ก็พ่อครัวแม่ครัวเราเป็นคนซื้อตรงนี้ให้ค่ะซื้อแล้วก็เจ้าของยอดเข้ามาเอา เจ้าของยอดมาเอาก็จะเอาเข้าครัวค่ะก็หมายถึงคือตัวไหนมากเป็นครัว
นี่นะครับหาปลากัน จับปลามือเปล่าพร้อมเด้พี่น้อง
พี่ตาข้ามาเลยลูกข้ามา
เดี๋ยว
ตอนแม่
เดี๋ยวได้ไหม
ข้ามาดูตอนแม่แม่
เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ
โพอีแม่โอ้ย อีพอ
นี่อีกตัวหนึ่งอีหยังนี่ เหยียบไว้อยู่นี่
แมน
มาเอาพี่น้ำนะ
มันไปอยู่น้ำฟังมันแมนมันเลยครับ
นี่เหยียบไว้อยู่นี่
ตัวใหญ่บ่
ไงเติบ คิดว่า
ท่านนั้นไปเก็บตลอด
เดี๋ยว
เจ้าเหยียบปลาไว้บ่
ครบได้อีกแล้ว
เห็นบ่
เออ
นี่นะครับ
นี่แหละครับพี่น้องเขาเอิ้นว่าเอา
มันต้องเอาถังมาอีกครับ
เรียกว่าเอาเนาะนะคะ
ถังมันมีสองอันมันบ่
โอ้ยทางขาวมีอีก
นั่นแหละเอามา
เพิ่นเสียผักแปลมาก็ได้ลูก
เอามาใกล้ๆเขาจะมาบางยางไป โอ้สั้นกาเอาตัวนั้นมาผมก็ได้
สวัสดี70ท่าน
ที่เป็นตะข่ายเนี่ย
ปันกันใส่ไปก่อน
ตาข่ายนี่ไปอุ้ยผมเบิ่งแม่จับเองก็ได้ แม่มาเด้อมาเด้อมาส่งไปหน่อยมากินปลา ไอเดี๋ยวผมเอากิน
พูนเบิ้งพี่น้อง เบิ้งปลาแม่น
เอาเบิดเลย
เบิ่งปลาแม่น
อยากเข้าใกล้แล้วอยากมาใกล้ปลาแม่นแล้วเอ้ยกูแพ้ไอ้แม่นแล้วบาด
ตรงเหยียบไปอีกแล้ว
เอามาอย่างลูกไปกับมันเลย คอยแพ้ปลาแม่นแล้วบาดไปไว้คุณก็ได้โตนแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอมามวนกันพี่น้องเด้อ
ใกล้กับว่าพิษดอก
ไม่รู้มีหัวปากปลาแดกค่ะดูดแม่ดูดโอ้ยเนาะดูดไปไหนน้องน้ำเพี้ยนมีหน้าอยู่พอดี ไอ้ตกจะได้หัวหลอกตะข่อยเด้อ มันมาที่ยังเพิ่นหัวหลอกข่อยคือมาผู้ใดหัวหลอกข่อยมา
เออ
แมนโขึ้นไปเองหรือเปล่าหนู
แมน เออมันเป็นเรื่องปกติของเด็กเลย
ค่ะพี่น้องค่ะ
เอาโอ้ยข่อยลืมขอโทษขอประกันเลยพี่น้องขาอยู่ไหมนี่
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ตัวนึง
มาอย่างค่ะ
เอามุมนั้นพอดี
เดี๋ยวแป๊บนึงจังไปมาเดี๋ยวจับไปอ่ะ
ปลาคือแป้วยังลูก
ปลาหมอลำ
เอาถังขาวมาเลยลูกบอกเพื่อนเอาพักบุ้งออกเอาถังขาวมา
เอาเลยครับ
พี่ตั้นเขามาพี่พี่ตั้นเขามา
เดี๋ยวแป๊บนึงพอดีเหยียบถืออยู่
เอาปลาค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยดีใจ ดีใจกล้องดีใจนา
นี่นะครับพระเอกโต้ง ใช่ล่ะโอ้ยมุมใหม่มุมใหม่อยู่ พระเอกโต้งกับ
กับนางเอก
พระเอกปักครับ
กับนางเอกไป
แปดหลอดจ้า
พระเอกปัก
สวัสดีพี่มาแมมค่ะ
ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็ก
คุณแม่
ที่เห็นอยู่หันบ่แม่นผู้ใดครับพี่น้อง
ภาคโทษพนาบอหรือ
แม่กบเล่าไล่สดอยู่
ปาด
เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามามาแม่
แบบนี้เขาเรียกว่าจับปลาสองมือใช่ไหม
จับปลาสองมือนะคะ
จับปลาสองมืออีหลีนี่
ตอนนี้เราก็รอ
เบิ่งดู
สนับสนุนคาน้ำอยู่ด้วยพี่น้อง
จับปลาสอง
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
จับปลาสองมือครับจับปลาสองมือ
แต่ว่าขาด
ได้จักโตก็ว่าไงเนี่ย
สี่ครับ
นี่สี่โต
ป้าแม่ว่าจะกินกล้วยปลาแต่ว่ามันข้าวพอนะ
โพดแล้วโพดแล้ว
เอาลูกเอา
บักหอยก็เอาเด้อ
เวลาเขามาใกล้ๆไปนี่ลูก
ตะเพียนครับตะเพียน
ไปเด้อสิเข้าไปเด้อ
คนไหนอุ้ย
เดี๋ยวเด้อ
อันพักเราตุ้มตีขอบลุงน้ำเด้อ
คุณเบิ่งแน่เบิ่งแน่คุณอะ
มาหาปลากันทั้งวงเลยค่ะ
เขาขวนทางนึงมันก็เป็นอันนั้นทางนึงคุณอะ
มาบางส่วนค่ะพี่มอมแมมบางคนก็น้องๆก็รอซ้อมค่ะ แม่กบเอาอื่นมาเป็นบางส่วนค่ะเพราะว่าเอามาเบิดก็ได้ค่ะเพราะว่ารถเอามาบ่เบิด รถเอามาบ่เบิดค่ะ
เอาเนี้ยมาลงมา
ม้วนม้วนพอโดดปลาไหลไฟฟ้าพอโดนปลาไหลอุ้ยเนาะ
นี่
ย่างไปแหม
แม่เห็นหยังวะนี่
อันแม่นั่นไรสดแม่มิตรฝอยสวัสดีจ้าคุณมอมแม่แม่มาขันเห็นอย่างน้ำมูเลยมา
<laughs> ได้จักตัวไปแม่
บอมอันยกก็ไม่ได้ยก
เอารุ่น
เอาตัด
รอบนี้ฮึบฮึบ
อีโพอีเม ปาดอีโพอีเม โอโซอ่อนซ้อนแม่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 จะเบิ้งแม่แม่ เพราะว่าข่อยว่าแล้วข่อยเอาสะดุ้งมาสองอัน เจ้าละว่าบอตะของข่อยของข่อย
สอง
อันนี้เอาขึ้นบาทละ3 โลได้เลยแม่พระเอกแต่ตั้นสวัสดีครับแต่พี่มอมแมม
สวัสดีครับผม
ให้แต่ตั้นเป็นคนถ่ายคลิปให้ เอาไปเบิ่งใกล้ๆลูกไปเบิ่งปลาใกล้ๆ
สวัสดีครับ
โทรศัพท์กูน่ะบ่มีผู้เฮ็ดคลิปให้กูเนาะ
ไป
เออกูจะปั้นให้ดอกเท้า
ปันมาแต่
อันเดียวกันก็จะเอาให้อยู่ดอก ไปแล้วยายขายขนมก้อนหมานๆจ้ายายสอนครับ
ลงอันเดียวกัน
ขอบคุณค่ะอีแม
ล่งอันเดียวกัน
ขอบคุณแม่ค่ะมื้อนี้หมานๆเบิดตะเวนนะแม่เด้อ โอ้โอ้โอ้สะออนแม่สะออนสะออนเอาตอนนี้กำลังรอน้ำใจจากพี่น้องอยู่นะคะสนับสนุนเครื่องดื่มด้วยพี่น้อง ป้า ดีพออีเมสวัสดีค่ะ102ท่านค่ะประวัติศาสตร์เขาช่องยายกบแล้ว
ประวัติศาสตร์อีกแล้ว
ประวัติศาสตร์เขาช่องยายกบค่ะ102ท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เอารุ่นอีกรอบนึงครับพี่น้อง
เจ้ายัดจะไปหาจับปลาคอได้ไหมเนี่ยปาก
ปาดเบิ้งนะพี่น้อง
อีพอโอ้
เบิ้ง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 
ยเบิ่ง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  โอ้ป้าดับเข้าไปลูกดับเข้าไปซูมซูมสลูมอมอม
ปาด
สรุปมาเบิ่งอีมีหน้ามันยัง
ตอนนั้นไหม
โอ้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 
แม่เด้อ
ป้าดเบิ่งดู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 
อย่าฝ่าว่างสะดุ้งลงเด้อ
ปาติโทอีโพ
อย่าฝ่าตกใจเด้อ
อีเม
แมนบอก
ปฏิว่าอัน
อันไอออฟ
ตกใจว่าเขามาซองเบิ่งอีมีหน้า
อันไปเหมารถเย็นเลยแม่รถห้องเย็นแม่ ป้าก็ชนะ
เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งนะ
มาหลายปลาในสะดุ้ง
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอันมือปราบปลาหมอข้างดำ
<laughs> บอกมาเลยค่ะปลาหมอคางดำที่ไหนให้ค่ะ บอกมานี่ค่ะ
อยู่ใสมันแพมันพื้นนะมันจะจากมองที่ดัก
บอกมานี่เลยค่ะ
มันอย่ามาทางภาคอีสานไปเด็ดขาด
คุณจะได้บายวอดค่ะ ปลาและกบน้อยมีปลาขาวกับปลานิลค่ะบ่แม่นข้างดำนี่พี่น้อง ปลานิลแน่นอนนิลธรรมชาติไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะ
แม่ที่เห็นอยู่นี่เป็นเบื้องหลังการถ่ายคลิปตินี่แม่
นะครับเป็นมือหลังกันใต้คลิปค่ะบางนี่หมุนเข้าไปฮอนในสะดุ้งค่ะ ไอ้ลานอันที่เหยียบน้ำทรายจะลูกพยายามเหยียบทรายมันไว้น้ำ
เอาปลาตะเพียนก็จะเอาไปเฮ็ดส้ม
แม่งบัดนี้ผู้ใดจะขั้วซอยบัด
ย้อนหยับมาทางพี่ว่าสั่นเพิ่นว่า
อ้ายก็อยากให้ไปหาดิ
เอาผู้ชายกันไม่ยิ่งเนาะเกี่ยวกันธรรมดาล่ะ
เอากระเด้วใส่ปลาดิลูกลงใส่อาหาร
นี่เบิ้
เอาทางนั้นเอานี่ไป
งสองพระเอกนี่นะครับ
พระเอกปักกีบอ
สองพระเอกปักนะครับพระเอกปักแล้วก็พระเอกโต้ง
พระเอกปักกับพระเอกปักปักนะฮะ
<laughs>
กันบอกปักหลายเที่ยงจะเป็นปักปักปัก
ก็หามาก่อนเป็น
เพื่อน หัว ว้าวว้าววิ่งยังอ่ะ วิ่งยังอ่ะ ลึดลัดมานึง
มันจะอี
นี่โต้งจะมิตรหัวไว้โต้งพนาไอ้สร้างก็ได้หัวหล่อหล่าหลายหล่าเลยที่อยากอาย
ก็จะเอาขาสะดุ้งโผหัวหลาอยู่ยัน
สุบหัวข่อยซะละปะแม่
นี่ล่ะ
อันสองอันสามอันอยู่หันมาแม่พักกันเปิดปลาออกไว้ละบ่นั่นนะ ไว้งาม
แล้วก็ยังมาหยอกไปบายสอนกันเรียนอยู่หันนะสู
สุจะไปหาหยอกตะเสียฟังหลายเด้อเอาตีนหยุมหยุมขีดินลงไปน้ำ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนนะครับพี่น้อง
มื้อนี้อิ่มแน่นอน แหกปากห้องคือบ่ลงเอาบ่ลง